น้ำคือชีวิต น้ำจากฝายแก่นดินซีเมนต์ พลิกเชียงม่วน สู่เมืองแห่งความสุข เทศบาลตำบลเชียงม่วน จะพัฒนาไปอีกไกล เพราะมีทั้งภาควิชาการและ SMD Bank เข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนหลายอย่าง ชื่อสินค้าและแบรนด์ เดียวกันทั้งตำบล มีการต่อยอด ความสำเร็จ จากการที่มีน้ำอย่างเพียงพอ หรือการคิดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยรับการแนะนำจากดร.ธีรพงษ์ ยะถา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เข้ามาช่วยวางแผนการฝึกอบรม ส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ และความรู้การตลาด นอกจากนั้น ยังมี SMD Bank เข้ามาช่วยด้านสินเชื่อและส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการอีกด้วย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.ดร.สังสิทธิ์ พิริยรังสรรค์ ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา ได้เข้าร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เกี่ยวกับเชียงม่วนโมเดล และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสู่การขจัดความยากจน เทศบาลตำบลเชียงม่วน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารเทศบาลตำบลเชียงม่วน และผู้ที่เกี่ยวข้องณที่ทำการเทศบาลตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา Wichit Dittaprasop รายงาน